วันที่2ของอุทกภัยน้ำท่วมหนักที่เมืองซากุระ ปริมาณน้ำลดลงแล้ว หากแต่ผู้คนที่ประสบอุทกภัยทั้งหลาย ต่างพากันเจ็บป่วย และหิวโหย
หิวเหลือเกิน หิว
ไม่ไหวแล้ว
หิว เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านสักที
ผมไม่ไหวแล้วเจ
เป็นอะไรมากหรือเปล่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวฉันจะดูแลนายเอง
โอ้ ท่าทาง
เราไม่ได้ซ้อม
เราไม่ได้ซ้อมคราวนี้เราจะไปแข่งยังไงเนี่ย
เหรียญทองของฉันต้องหลุดลอยไปแน่นอนเลย
น่าเจ็บใจชะมัดเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ผู้คุมไม่ไหวแล้วซีซั่นหน้าไม่ได้เปิดตัวแน่นอนเลยอะ
ไม่ได้นะถ้าคุณไม่อยู่แล้วฉันจะทำยังไง
โอ้โหพี่ฝน
ทำไงดีอ่ะพี่เอกน้ำเริ่มลดแล้วนะแต่แบบว่า
มันการติดต่อสื่อสารมันถูกตัดขาดไปหมดอะ ตอนนี้เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเราจะต้องออกไปช่วยผู้คนที่รอดชีวิตนะ
แต่ว่าเราไม่มีศูนย์ที่คอยดูแลคนที่เราไปช่วยมานี่สิเอ๊ะข้างบนเสียงอะไรกันเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เสียงเหมือนใครเคาะกระทะด้วยพี่ฝน
งั้นเหรองั้นเราขึ้นไปดูกันดีกว่า
สงสัยคงต้องขึ้นไปดูแล้วแหละพร้อมยัง
พร้อม
เฮ้ยโบอย่าเกะกะปะโถ
แล้วบันไดไม่มีขึ้นหนอนี่ต้องปีนขึ้นไปแบบนี้หรอ
ก็บันไดกับลิฟต์รู้สึกจะเสียนะตอนเนี้ย
งั้นเอาเป็นว่าพี่เอกก็ใช้เจ็ตแพ็คขึ้นไปก็แล้วกัน
ขึ้นไปเฉพาะเราไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะ
บอปุ๊กปิ๊กรอข้างล่างนี้นะ
บู อ๋อพวกนายเองเหรอ
เอาเร็วเข้าเร็วเข้าตอนนี้ฉันนะกำลังทำกับข้าวอยู่มาพอดีเลยมาช่วยกันหน่อย
แล้วหัวหน้ามาทำอะไรตรงนี้ล่ะครับ ก็วันนี้เขาจัดศูนย์พักพิงผู้ประสบอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยอ่ะที่ชั้น4นี่ไง
โอ้มันแบบนี้นี่เองแล้วให้พวกเราช่วยอะไรบ้างคะ
นายอ่ะไปช่วยรับคนเจ็บทีส่วนใหญ่ตอนนี้คนอยู่ที่โรงเรียนกันนะ ฉันใช้กล้องส่องทางไกลแล้วเห็นพอดีอ่ะ
อุ้ยเร็วๆหน่อยสิเธอล้างผักให้มันเร็วๆหน่อยหั่นหมูด้วยหั่นหมู
พี่ฝนพี่เอกว่าเรารู้วิธีการแก้ปัญหานี้แล้วแหละ
ฮะ เราต้องทำยังไงอะ
งั้นเอาโบกับปุ๊กปิ๊กฝากไว้นี่ก่อนแล้วพี่ฝนกับพี่เอกเนี่ยต้องไปช่วยคนที่โรงเรียนเพราะตอนนี้เหลืออยู่เยอะมากเลยนะ
ไปทางไงอะพี่เอก
ก็หออยู่ข้างบนนี่ไง
เฮลิคอปเตอร์เหรอ
ใช่น้ำยังลดไม่มากอ่ะเราฝ่าน้ำไปตอนนี้กว่าจะไปช่วยคนเนี่ยมันจะไม่ทันนะ
งั้นพี่เอกคิดว่าเราจะต้องเอาฮอไปใช่ไหม
ใช่นี่ก็เย็นมากแล้วเนี่ยตอนนี้น่าจะไม่มีคนได้กินข้าวเลยอ่ะเป็นเวลา2 วันแล้วนะพี่ฝน
อุ้ยน่าสงสารจังเลยเราต้องรีบไปช่วยพวกเขาแล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะเอาฮอออกก่อน น้ำก็ลดลงไปอีกแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะขอตั้ง GPS แป๊บหนึ่ง
โอ้ถึงแม้ว่าน้ำมันจะลดลงไปก็จริงนะแต่มันยังอันตรายอยู่เลยอะไม่รู้ว่าสึนามิมันจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่อะสิ
ได้เดี๋ยวพี่เอกจะรีบไปรับคนที่โรงเรียนก่อนบนหลังคาวันนั้นน่ะน่าจะยังเหลืออยู่อีกเยอะอยู่นะ แล้วไม่รู้ว่าในห้องเรียนน่ะมีอีกเยอะหรือเปล่า
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีผู้คนที่รอดชีวิตอยู่
บนหลังคาโรงเรียนมีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ
ข้างล่างก็มีข้างล่างก็มี
เดี๋ยวพี่เอกขอลงจอดก่อนมันจอดลำบากมากเลยตรงนี้เดี๋ยวไปโดนเขาเดี๋ยวค่อยๆลงนะพี่ฝนปื๊ด
พี่เอกใจเย็นๆช้าๆหน่อย
เนี่ยช้าสุดแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวนะพี่เอกพี่ฝนเห็นนะไม่ใช่แค่อยู่ในโรงเรียนนะยังมีบนหลังคาตึกอีกหลายๆที่เลยอะ
อุ้ย พี่เอก ทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวเอาที่โรงเรียนให้หมดก่อนแล้วกันนะทุกคน ลงไปจอดลงไปจอด
ค่อยๆลงค่อยๆลง ระวังระวังระวัง
โหบริษัทพี่เอกน้ำท่วมลูกน้องหายไปหมดแล้วอะ
ลงได้แล้วลงได้แล้วล่ะตอนนี้ น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวพี่เอกขอล็อกตำแหน่งก่อนลงตรงนี้เลยแล้วกันนะพี่ฝน
ได้เลยได้เลยฮึบ
ฮึบ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปพาคนมากันดีกว่า
แล้วเราจะพาคนไปหมดได้ยังไงในรอบเดียวอะ
ลองรอบนี้ดูก่อนแล้วกันไม่รู้จะเป็นยังไง ดูสิถนนหนทางยังท่วมอยู่เลยอ่ะมันระบายน้ำไม่ได้น้ำมันเยอะมากๆอ่ะ
ต้องทำยังไงบ้างก็ไม่รู้
นี่ไง
สวยจัดตัวหิวเหลือเกินกูเจ็บ
เอาละ ทุกคน คุณลุงครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนออกไปแต่ต้องไปทีละชุดนะ ตอนนี้ผมขอพาชุดแรกออกไปก่อนนะครับ
พวกนายใจเย็นๆนะเรามาช่วยแล้วแต่ว่าต้องไปทีละคนเหมือนที่พี่เอกบอกนั่นแหละ
คือตอนนี้ฮอจำกัดนะครับ
หิวข้าวมีอะไรจะกินบ้างไหมเนี่ย
เราเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเกาะแน่นๆนะทุกคน
โอ้ยขับดีๆหน่อย
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วทำใจดีๆไว้
โอ้ ฉันจะไม่มีแรงอยู่แล้วโอ
อีกแป๊บเดีย้วก็ถึงแล้วนะครับเกาะไว้นะครับ
ย นาย จะพาฉันไปไหนเนี่ย โอ้ยจะชนแล้วจะชนแล้วระวังระวัง
เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยรอผมอยู่ตรงนี้ก่อน
เมื่อกี้ไปส่งรอบแรกแล้วเขาก็ได้กินข้าวเรียบร้อยแล้วใช่เปล่า
พี่ฝน ยังพี่เอกว่าจะพาทุกคนไปเลยอ่ะเพราะว่าคุณหมอแล้วก็หัวหน้าบอกว่าไม่มีสึนามิแล้วนี่นายตามพวกเรามา
หิวอ่ะหิวหิวเหลือเกินหิว
เออ ตามฉันมาเถอะนะเดี๋ยวฉันจะพานายไปหาอะไรกินเร็วเข้า
จริงเหรอ
เธอก็ด้วยนะ
ฉันด้วยเหรอขอบใจมากเลยนะฉันหิวมากเลยตอนเนี้ย
ใช่ๆตอนนี้พวกเราเตรียมไว้แล้วมีทั้งอาหารแล้วก็ยารักษาโรคนะ
โอ้ เป็นลม ฉันเป็นลมใครก็ได้อุ้มฉันที
แข็งใจไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนออกไปพร้อมๆกันนะยังเหลือใครอีกมั่งเนี่ย
อีกนิดเดียวนะ ทุกคนใจเย็นๆนะอีกนิดเดียวเราจะพาทุกคนออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย
เฮ้ย
ผู้คุมอย่าเป็นอะไรไปนะผู้คุม
อ้าวรุ่นพี่ครับเป็นยังไงมั่งทำไมมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ย
อ้าวพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนได้ยินเสียงใครบอกผู้คุมอ่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
นี่พวกนายมาช่วยฉันล่ะ
ใช่ๆเรามาช่วยทุกคนเลยนะครับ
โอ้ยขอบใจมากเลยนะแล้วการแข่งขันกีฬาฉันจะได้แข่งไหมอ่ะ
เอาตัวให้รอดกันก่อนนะครับตอนนี้นะ
ก็ดีเหมือนกัน
อ้าวนั่นไง
ผู้คุม
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เขาเป็นลมไปแล้วว่าไม่ฝืนด้วยโกโกวาไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ
เอางี้นะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปทั้งหมดเลยนะ
มาแล้วเข้าโกโกวาแล้วนี่เดี๋ยวนะอย่าบอกว่านี่คือผู้คุมเหรอ ใช่ใช่
เอางี้พี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกจะอุ้มขึ้นไปนะ
แล้วชุดผู้คุมหายไปไหนแล้ววะ
<chuckles> เขาคงเป็นนักเรียนแล้วไปรับจ็อบเป็นผู้คุมแล้วมั้งเนี่ย
ช่วยผมด้วยครับผมจะไม่ไหวอยู่แล้ว
เอาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรวมกันอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
แล้วเอายังไงต่อพี่เอก
เดี๋ยวพี่เอกจะไปหาที่เหลือมาพี่ฝนช่วยดูทุกคนด้วยนะ
ได้เลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากแถวนี้นี่นะ อ้าว
อย่าเป็นอะไรไปนะ
พี่รัตนาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาไม่ไหวแล้วว่าดูเหมือนว่า เขาจะติดเชื้ออะไรสักอย่างด้วยนะ
งั้ นตามผมมาครับเดี๋ยวผมอุ้มขึ้นไปเลยแล้วกัน
ไหนระวังให้ดีนะเมื่อกี้เขาอะติดเชื้อแล้วก็อ้วกอะไรออกมาก็ไม่รู้เขียวๆฉันดูแลได้เท่านี้อะ
ตามผมมาครับตามผมมาเดี๋ยวเอาไว้ข้างบนก่อนแล้วกันนะอยู่ทางไหนเนี่ยทางนี้สินะพี่ฝนได้มาเพิ่มอีกนิดหน่อย
อุ้ยคนนี้ดูท่าทางจะได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะ
งั้นเดี๋ยวรอกันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เอกมานะ
นายต้องช่วยเขาให้ได้นะถ้านายช่วยเขาได้แล้วก็ฉันจะโอนให้เลย
ฮะไม่ต้องโอนครับเดี๋ยวก่อนนะทำไมพี่เอกยังหามามิจังไม่เจอเลยหายไปไหนแล้วเนี่ยมามิจังมามิอ้าว
ช่วยด้วย
เป็นยังไงมั่งเนี่ยมามิจัง
ฉันไม่มีแรงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มีแรงเหลือแล้ว
ตัวร้อนด้วยแล้วก็ทำไมตัวเหลืองๆเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
สงสัยจะอาการหนักเดี๋ยวเอานี่ไงเพื่อนๆ
เอ้านายนั่นเอง
ตามมานี่เร็วเราจะพาไปทางออก
โอ้ ดีใจจังเลยที่ได้เจอนายอ่ะ
ฮะออกได้แล้วเหรอไปทางไหนล่ะตามมาทางนี้เลยครับ
นี่พวกนายมาช่วยเราจริงๆใช่หรือเปล่า
ดีใจจังเลย
ขอบคุณมากเลยนะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ประตู นี่พี่ฝนพี่ฝน
เอ้าพี่เอกมามิจังเป็นอะไรอ่ะ
มามิจังตัวร้อนอ่ะร้อนสุดเลยแล้วก็ดู หน้าซีดๆเหลืองๆอะพี่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรรีบลุยน้ำไปกันเลยดีกว่าทุกคน
ไปเร็วพวกเราเราต้องรีบช่วยเหลือผู้รอดชีวิตให้เร็วที่สุด
มาเลยครับน้ำมันจะสูงนิดนึงนะแต่ว่าวิ่งได้แล้วตอนนี้
ไปเลยพี่เอก ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ
ตามมานะทุกคน
ไปเลยไปเลย ช่วยฉันดู
มามิจังทำใจดีๆไว้นะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงโรงพยาบาลแล้วทุกคนตามมาเร็วตามมาเร็ว
ฉัน ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องเบียดกันนะครับวิ่งเรียงแถวกันมาได้เลยอ้าวเจ๊ออกมาเดินได้ยังไงเนี่ย
ฉันกำลังจะไปโรงพยาบาล
เอางั้นตามมาเลยครับทางนี้ครับ
พี่เอกไปก่อนได้เลย
นี่พี่เอกมาแล้วจะถึงโรงพยาบาลแล้วทุกคนตามมาเร็ว เฮ้ยถึงแล้ว นี่ไงชุดแรกที่พี่เอกพามาส่ง แล้วคุณกุ๊กหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยเป็นยังไงมั่งทุกคนคุณหมอครับ รับคนไข้หน่อยมามิจังนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
ขอบใจนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะไปพาทุกคนขึ้นมาหาอะไรกินก่อน
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ปลอดภัยทุกคนแล้วนะ
เฮ้ย
อาหารมีเพียงพอไม่ต้องแย่งกันนะ
หัวหน้าครับฝากดูคนอื่นด้วยนะ
ได้เลย
เฮ้ยโล่งอกไปทีในที่สุดคนในเมืองส่วนใหญ่ก็มาอยู่ที่นี่แล้วสินะพี่ฝน
ใช่แล้วล่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.